พามาดูองุ่นค่ะ สุกหมดแล้ว ใครอยากได้ ใครอยู่ใกล้ๆมาเอานะคะ นี่ ดกมาก กินไม่ไหว ใบมันบังเห็นไหมคะ นี่ เยอะเลย นี่อีก เต็มเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สุกๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะตัดแจกเพื่อนข้างบ้าน เพื่อนบ้านแถวๆนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ เยอะแยะไปหมดเลย เยอะเลย ยาวไปนู่นเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ยิ่งดก ดูดำไปหมดเห็นไหมคะ นี่ กำลังอร่อยอะค่ะ อืม ผักก็กำลังงาม พริกก็งาม ปีนี้ลองปลูกกะหล่ำ ดอก ใหญ่เบ้อเริ่มเลยกินคนเดียวไม่ไหวต้องแจกเขา ดู พริกก็งามไปหมด เห็นไหมคะ แดงหมดแล้ววันนี้ จะย่างของกิน เริ่มแดงๆแล้ว เดี๋ยวไปเก็บมา นี่เห็นไหมคะ ฟักทองก็ลูกใหญ่แล้ว ปีนี้ได้กินแค่สองลูก เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ใครอยากกินองุ่นก็มาเอานะคะ